อ่ะก็ทักทาย FC ทุกคนนะครับผมสำหรับวันอาทิตย์นะครับเนาะก็มาดูลาวพัฒนานะครับสำหรับงวดวันจันทร์ที่ 3 นะครับเดือน 11 นะครับผมอุ้ยวันพุธก็จะเป็นวันพระแล้วนะครับ วันพระนี่ไม่ค่อยหลุดนะครับงวดก่อนล่าสุดก็เข้า 25 นะครับ ตรงๆเนาะล่าง ทีนี้ก็วันจันทร์นี่คอยเข้าก่อนแล้วไปลุ้นวันพระอีกทีหนึ่งเพราะว่าวันพระนี่ส่วนมากจับไม่ค่อยพลาดนะครับ น่าจะมา ส่วนวันศุกร์ที่ผ่านมา <laughs> โดนครับ ผมโดนกระทืบครับ ดูผมให้เด่น 4 5 นะ ผมเน้น 5 นะ คิดว่า 5 น่าจะมานะครับ ก็มาจริง ๆ นะครับ แต่มาตัวเดิมก็คือ 25 ครับ 25 โดนเล่นตัวเดิมนะครับ งวดก่อนผมมองตัวเดิมไว้ก็คือ 24 นะกลัว 24 มาเข้ามา 25 แต่งวดนี้ลืมคิดถึงตัวเดิมเลยว่า 25 คือมันเด่น 5 ผมชอบ 5 ตัวเดียวเลยคิดว่า 5 น่าจะมานะครับ ก็พลาดไปเลยนะครับ ลืมเน้นนะ เข้า 5 แล้วก็เข้า 3 นะในตาราง มันไม่มี 7 กับ 2 ซึ่งเป็นตัวที่สำคัญเลยนะครับ มันแยกครับ ถ้ามันมา 35 คงไม่คิดอะไรนะครับ ผมมอง 35 ไว้ 43 เลยประมาณนี้ดู 43 ผมเน้นมากเลยนะว่า 3 จะต้องติดที่ล่างนะแล้วก็ 5 ที่บนนะครับ เพราะว่า 10 หน่วยบนเด่นบนผมได้ 4 กับ 5 คือเน้นที่ 10 หน่วยเลยนะมันมา 5 นะครับ เด่นสุก3 4 5นี่เข้าทั้ง2ตัว หลักร้อยผมไปพันนะครับ ตัวนี้มันไปที่เล็กหลักพันนะครับ มันไม่มาร้อยตามเป้า แต่มันติดที่ล่างนะครับ 37 นะโอ้ผมกะไว้ว่าน่าจะมา 43 หรือ 53 อ่ะ <laughs> โดนเขาแยกนะครับ เขาเอา 3725 เอาตัวเดิมมาออก ผมก็สลบเหมือนกันนะครับ 50 51 คือผมจับอ่ะมันไม่ถึง 52 ตัวเดิมนะ 58 59 0 51 อ่ะ ยังไง 5 ก็ต้องมา ผมเน้นทุกตัวเลย 5 58 59 50 51 แล้วก็ข้ามไปที่ 53 ยกเว้นตัว 52 เข้ามา 5225 บน ซึ่งเป็นตัวเด่นอยู่แล้ว โอ้โห สูตรนี้มันหลุดแค่ครั้งเดียวนะ สูตรที่งวดนั้นมันได้ 67แต่มันไม่มาบนนะ สูตรเด่นบนผม 2 ตัวเนี่ยมันมาดีนะครับ เป็น 10 หน่วย ก็ถือว่าน่าติดตามนะครับสำหรับสูตรเด่นบน 2 ตัวมาตัวนะครับ จะเน้นที่บนก็คือใครจะไปเน้นที่บนจัดได้เลยนะครับนะมันหลุดแค่ครั้งเดียวนะ ที่สถิติมันเดินยาวมากน่าจะ 10 งวดกว่าแล้ว โอเคนะ เนี่ยเป็นเหตุผลที่ผมเน้นเลย 5 จะต้องมี โอ้โห <laughs> ไม่ได้มองตัวเดิมเลยรอบนี้นะ ไม่เหมือนรอบ 24 ผมมองตัวเดิมไว้ มาดูวันจันทร์กันแล้วกันนะวันจันทร์ต้องเอาคืนนะครับมาตัวเดิมนี่ผมก็จุกเหมือนกันนะสายเหนื่อยรอดนะครับแต่ <laughs> ตัวเจาะไม่มา มาดูเลขในตารางก่อนงวดนี้มันจะมี เลขในตารางที่4เปลี่ยนปากกาใหม่ไหม7 8 5 9มองเห็นไหม สีมันจางไปปะ0 1นะครับอันนี้คือเลข7ตัวใน เนี้ยมันจะครอบคลุมบนล่างถ้าผมแยกล่างมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าผมแยกบนมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่ ตารางนี้คือมันรวมบนล่างนะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีประมาณ6ตัว7ตัวประมาณนี้ครับ มันรวมบนล่างนะครับไม่ใช่ว่า เลขแค่ บนอย่างเดียวทีนี้จะเอาเด่นบนยังไงก็มาดูตรงตัวเด่นผม บนรอบนี้มันจะเด่นไปที่01ส่วนเด่นจันทร์นะครับ จะได้เด่นไปที่ ตัวไหน สูตรเด่นวันจันทร์ ได้เด่นไปที่6 7 8นะครับ ส่วนหลักร้อยวางไปที่4 5อันนี้คือเด่นล่างเลยนะ4 5 7 4xx 5xx 7xx คือเด่นล่างนะครับเด่นล่างหลักร้อยนี่ส่วนเด่นบนผมฟันไปที่0กับ1สูตรนี้2ตัวเองนะครับเน้นที่1เด่น2ตัววันนี้ผมให้เด่นไปที่0กับ1นะครับเน้น1เพราะมันชน1นะรอบนี้มันชน1ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี0กับ1จากสูตรเด่นบนนะครับที่มันเดินดี นะ รอบที่แล้วผมให้4กับ5เน้นที่5ก็มา ที่2 5ตัวเดิมก็ <laughs> พูดไม่ออก นะผมไม่ได้จับ2 5ไงก็เลยพูดไม่ออก ลืมมองเลย คิดว่าจะมา35ซึ่งตัวที่ผมหมายมั่นปั้นมือไว้35 3 35ก็ได้3 4 3มาล่างแล้วก็เป็น58 59ประมาณนี้มันไม่มาตามเป้า ทีนี้มาดูชุด2ตัว ผมจับให้ไปที่ ถ้า0มานะ01 08 09 18 19 74 75 35 36นะครับอันนี้คือชุดที่ผมสรุปให้ ได้แบบนี้ครับ01 08 09 18 19 74 75 35 36ชุด3ตัวนะครับวางไปที่418 419 518 519 408 409ครับก็ระวัง7 718 719ถ้าใครจะเอา7ผมจับให้6ชุดนะครับ418 419 518 519 408 409ส่วนชุด4ตัวนะครับขอจับให้5ชุด7418 7419 7518 7ขอเปลี่ยนปากกาก่อน7519โอ้ยปากกานั้นมันหมดแล้วนะว่า ไม่น่ามันจาง จับมาผิดด้าม7418 7419 7519แล้วก็3519ครับ นะ ถ้า6ชุดผมมองไปที่เลข0แต่มองไว้ที่แต่1มันชนอาจจะเป็นเลข1นะครับ เนาะ ใครไม่ชอบ4กับ5เอา7ครับผม ใครไม่ชอบ4กับ5เอา7หลักร้อย อ่ะแต่ตัวที่ผมจับให้ก็คือนี่แหละ7418 7419 7518 7519 3519นะ โอเคนะ5ชุดพอ เดี๋ยวมันเยอะไม่ไหวกันนะตัวเน้นนะครับ ตัวเน้น ผมเน้นไปที่19 18 09 74 35 75นะครับ อันนี้คือชุดเน้น 1 2 3 4 5 6 อีกชุดหนึ่ง ก็มองไปที่เท่า 7 8 9 10 ก็ เกือบหมดแล้ว <laughs> ถ้าเน้นจริงๆผมเน้นที่6ชุดนี้นะครับก็ระวัง08ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ09 18 19ครับ75จะมาล่าง35 74เนี่ยอันนี้คือรวมบนล่างนะครับ แต่บนนะก็มองที่ตรงนี้0กับ1เด่นล่างมันก็จะอยู่ที่4 5 7เห็นไหม เนี่ยสังเกตด้วยเวลาผมจับ4ตัว ผมเน้นบนอะไร นะ4ตัวมันอยู่ประมาณนี้ ก็ลองก็ตามดูเนี่ย0 1 0 1มันเด่นบนชนที่1ครับ01เด่นบนชนที่1นะรอบที่แล้วไม่ชนแต่ผมเน้น5คิดว่า5มารอบนี้เด่นบนมันชนที่1อย่างน้อยมาที่100แต่มองดูแล้วน่าจะเป็น10หน่วยครับ น่าจะมาที่10หน่วยถ้า01มาที่ไรสูตรนี้ได้บนปุ๊บ01มาทุกทีไม่หลุดครับคิดว่าน่าจะเป็น0กับ1นี่แหละ นะครับ18ช่วงหลังก็มาบ่อยนะครับ มาบ่อยนะครับ18คือเลขใกล้วันพระแล้วอาจจะทิ้งไปวันพระก็ได้มี7 8 9ประมาณนี้ครับ คือวันพุธวันพระนะ วันพุธมาวันพระผมก็ยิ้มรอเลย แน่ผมต้องมาอีกแน่ <laughs> ผมจะโดนจนจะได้อีกไหมวันพระผมไม่ค่อยพลาดจริงวันพระ นะครับหลุดแค่งวดเดียว วันนั้นเข้าแต่เด่น นะครับนอกนั้นเจาะ ส่วนมากจะเข้าครับวันพระ01เน้น1รอง0ครับ เน้น1รอง0นะครับ ตัวที่เด่นนะในตารางอ่ะผมมองไว้ที่เลข1เลข0เลข7จะต้องมีครับ7 1 0 7อาจจะมาล่างนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง มองดูเหมือนจะว่าจะเป็นเลข4หรือเปล่าประมาณนี้ เลข4แล้วทีนี้บนอ่ะมองที่9เนี่ย5ตัว1 2 3 4 5นะ ถ้ามองที่5ตัวที่เด่นที่สุดนะก็คือ9 1 7 4 0นะครับ0 1 7 9 4 7 4 1 9ไหมไม่แน่ <laughs> นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ วันนี้คอยแตก4ตัวนะครับเอาคืนหน่อยงวดที่แล้วมาตัวเดิมผมไม่ได้งวดนี้ผมขอ4ตัวนะครับผมเนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับบารมีจงเกิด โชคลาภจงบังเกิดนะครับดวงเปิดรับโชครับ ทรัพย์ โชคดีกันทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ